ขับรถไป ผลปรากฏว่าอยู่ดีๆตัวเองวูบ อีกนิดเดียวค่ะ เสาไฟฟ้าอัดเสาไฟฟ้าแล้วค่ะ
อัดเสาไฟฟ้าแล้วค่ะ
ก็เลย ค่ะ ดิฉันนางสาวเอื้อมพรตั้งจาดนะคะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปี อดีตเคยเป็นพนักงานบริษัท ปัจจุบันนี้เกษียณออกมาแล้ว ทำธุรกิจส่วนตัวที่บ้านค่ะ เออเหตุการณ์อันนั้นนะคะ ก็คือปกติ เป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอ พอมาช่วงหลังๆนี่รู้สึกว่าตัวเองมีอาการอ่อนเพลียง่าย ตื่นเช้าขึ้นมาไม่รู้สึกสดชื่นเลย เหมือนกับคนที่นอนไม่เต็มอิ่ม แล้วก็นึกว่าเอ๊ะแปลกใจแล้วก็ว่า เป็นเพราะเรานอนดึก แล้วต้องตื่นมาทำงานเช้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เราก็เลย เช็คร่างกายตัวเองพยายามนอนเร็วขึ้น แต่อาการตื่นเช้ามามีอาการรู้สึก ง่วง ซึม ไม่สดชื่น เหมือนจะต้องการ นอนตลอดเวลา เวลาไปไหนเดินทางไปไหนก็จะมีอาการง่วงนอนตลอดอะค่ะ ก็เลยเห็นเหตุการณ์มันผิดปกติเลยเข้ามาปรึกษา คุณหมอดูว่า มันเป็นอย่างนี้เพราะเป็นเพราะอะไร คิดว่าเป็นเพราะโรคอ้วนแล้วเรานอนกรนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาปุ๊บพยาบาลที่แผนกเวชระเบียนก็ถามว่ามาหาคุณหมอเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่าอาการคร่าวๆให้เขาฟัง ทางพยาบาลก็ทางเจ้าหน้าที่ก็แนะนำมาให้มาที่ศูนย์สมองและระบบประสาทค่ะ มาหาคุณหมอสิริชัยค่ะ ที่ปรึกษาคุณหมอเลยนะคะ คุณหมอก็บอกว่า เราอาจจะมีโรคเขาเรียกว่าภาวะหยุดหายใจในขณะหลับค่ะ ซึ่งโรคนี้เราเราก็ไม่รู้เราไม่เคยได้ยินว่ามันมีด้วยเหรออะไรอย่างนี้ คุณหมอบอกว่ามี แล้วคนที่เป็นเนี่ยจะหายใจแล้วก็หลับไปเลย นั่นไปเลยโอกาสที่เสียชีวิตจะมีสูง ซึ่งคุณหมอบอกว่าเราต้องมาตรวจโดยเขาเรียกว่าทำ sleep test ในการตรวจดูว่าเราจะหยุดหายใจเนี่ยตอนนอนเนี่ยนานเท่าไหร่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สิริชัยกิติชาญธีระนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นแพทย์อายุรกรรมระบบประสาทนะครับ แล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความผิดปกติการหลับประจำโรงพยาบาล Nonthavej ครับ ก็เล่าถึงกรณีของคุณเอื้อมอมพรนะครับ จริงๆแล้วคุณเอื้อมอมพรตอนแรกเนี่ยเขามาปรึกษาหมอด้วยเรื่องของว่าเขามีปัญหาว่าเอ่อนอนแล้วก็มีภาวะการหลับที่หลับไม่สนิทนะครับ แล้วก็มีเรื่องของกรนดังเนาะ แล้วก็หลับหลับตื่นตื่นปัสสาวะบ่อยนะครับ ตื่นมารู้สึกว่าตอนเช้าไม่สดชื่น กลางวันก็มีง่วงนะครับ ตอนนั้นคุณเอื้อมอมพรก็ยังทำงานอยู่ก็จะ ปรึกษาหมอว่าทำไมกลางวันกลางวันเขารู้สึกว่า เขาไม่ค่อยมีสมาธิการทำงาน รู้สึกแบบง่วงบ่อยจังนะครับตอนนั้นเขาก็เลยมาปรึกษาผมด้วยเรื่องเขาจะมีปัญหาคุณภาพการนอนที่ผิดปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็คุณเอื้อมอมพรก็ยังมีโรคประจำตัวอีก มีทั้งความดันมีทั้ง ไขมันที่สูง แล้วก็น้ำหนักที่เยอะขึ้นนะครับ
คราวนึงไปหัวหินกับคุณนั่งรถไปกับคุณแม่ ขับรถไป ผลปรากฏว่าอยู่ดีๆตัวเองวูบ อีกนิดเดียวค่ะ เสาไฟฟ้าอ่ะเสาไฟฟ้าแล้วค่ะ ก็เลยคุณแม่ก็ตกใจบอกไม่เป็นอะไรเหรออะไรอย่างนี้ แล้วก็บอกไม่เป็นอะไรนะ ไม่รู้สึกอะไรนะ แต่มันอยู่ดีมันวูบลงไปเฉยๆอะค่ะ เราก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้ เหตุการณ์เกิดมาอย่างนี้มันอันตรายด้วยแล้วเราไปไหนมาไหน คุณแม่ก็จะเริ่มเป็นห่วง ก็เลย มาปรึกษาคุณหมอว่ามันเป็นเพราะเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นด้วย แล้วคนรอบข้างที่ไปกับเราด้วยมันก็อันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลย เข้ามาเช็คและปรึกษาคุณหมอดูว่าทำไมถึงเกิดสาเหตุเป็นเพราะอะไร ค่ะเพราะโรงพยาบาลนนทเวชนะคะ เป็นโรงพยาบาลที่เปิดมานานแล้ว แล้วก็การรักษาคือที่รักษาที่นี่มาตั้งนานแล้วด้วยค่ะ ตั้งแต่สมัยทำงานใหม่ๆนะคะ แล้วก็คุณหมอที่นี่ก็รักษาด้วยความที่ว่าใส่ใจค่ะ แล้วก็มั่นใจในการบริการก็แล้วก็เชื่อมั่นในทีมแพทย์ของที่นี่ด้วยค่ะ ว่ารักษามืออาชีพจริงๆ แล้วก็การบริการอื่นๆก็อบอุ่นค่ะประทับใจก็คือเข้ามาแล้วแบบมีคนใส่ใจดูแลเราอะค่ะ ไม่ปล่อยให้เราเคว้งคว้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบตรงนี้ค่ะ ก็เลย ก็เลยมาที่นี่สะดวกด้วยค่ะ ค่ะ คือว่าหลังจากได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอก็แนะนำเครื่องช่วยหายใจ ซี แพป ตัวนี้ค่ะ ให้เรามาใช้ที่บ้าน ซึ่ง เป็นการที่ ดีมากๆเลยค่ะในการใช้เครื่องตัวนี้ ซึ่งทำให้การนอนของเราหลับลึก สมูท แล้วก็ตื่นเช้ามาไม่มีอาการที่ว่าง่วงหรือเพลียอะไรอย่างนี้เลยค่ะ และช่วยรักษาอาการนอนกรนของเราได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ เมื่อหลังจากการรักษาเสร็จคุณหมอบอกว่าโรคนี้ก็คือจะรักษาแบบค่อนข้างยากสักนิดนึงเราต้องปรับที่ตัวเราด้วยนะคะเช่นหนึ่งเราต้อง หมั่นออกกำลังกายนะคะข้อที่หนึ่งข้อที่สองเราตัวอ้วนเราต้องควบคุมน้ำหนักซึ่งในตอนนี้คือ ก็ทำอยู่แล้วก็ลดลงมาผลก็เป็นที่น่าคุณหมอพอใจนะคะ ประการที่สามก็คือ การนอนของเราเราต้องปรับเปลี่ยนไม่ให้นอนดึกเกินไป นะคะไม่ใช่นอนดึกแล้วไปตื่นสายตอนนี้ก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็สี่ทุ่มแล้วก็นอนหกโมงแล้วก็ตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องปรับเปลี่ยนทุกอย่าง มันอยู่ที่ตัวเราด้วยค่ะในการปรับเปลี่ยนตรงนี้ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนมันคุณหมอหรือเครื่องอะไรมันก็ช่วยเราเราไม่ได้อะค่ะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะถ้าเกิด เพื่อนๆทุกคนนะคะถ้าเกิดสังเกตตัวเองไว้เป็นหลักสังเกตว่าเรามีอาการตื่นขึ้นมาอ่อนเพลียไม่สดชื่น ง่วงตอนกลางวันหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็แต่เรารู้สึกเพลียรู้สึกง่วงไม่มีแรง อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เช็คดูร่างกายแล้วเราต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอนถ้าคนปกตินอนเต็มอิ่มยังไงอาการอย่างนี้จะเกิดขึ้นน้อยมาก ซึ่งพอจะเกิดอาการอย่างนี้ปุ๊บควรจะรีบมาปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะเพราะโรคนี้เราไม่รู้ว่าเราเป็นมากเป็นน้อยและคนเป็นนี้ก็คือ คนอ้วนก็เป็นได้คนผอมก็เป็นได้มันเป็นได้กับทุกคนนะคะต้องมา ตรวจดูทำ sleep test กับคุณหมอดูนะคะมา test ดูก่อนว่าเราเป็นมากเป็นน้อยแค่ไหนเพื่อในการรักษา ซึ่งโรคนี้ถ้าเกิดรักษาช้าโรคอื่นก็จะตามมาค่ะมันก็จะมาเกี่ยวพันหลายๆโรคขึ้นมาเรื่อยๆเช่นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้ก็คิดว่าเราดีใจที่ว่าเราก็ มาพบคุณหมอได้ทันซะก่อนเราไม่ได้รีรอ ในการที่ว่าโอ๊ยไม่เป็นอะไรหรอกไม่เป็นอะไรหรอกจะไปคิดอย่างนั้นเพราะเดี๋ยวนี้โรคต่างๆนะก็คือมันพัฒนาขึ้นเยอะมันเหมือนกันดูเหมือนนิดเดียวมันมันไม่มีเหมือนไม่เคยเป็นไม่เคยเจอมันเจอได้ทั้งนั้นนะคะเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนว่าเพราะอะไร มีสาเหตุในการรักษายังไงค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งสำคัญที่สุด